ที่กกตเขากล่าวหา
ผมเอางี้ได้ไหมอย่างงี้ พี่ก็รู้ว่าพวกผมเนี่ยไม่ค่อยชอบ ให้สัมภาษณ์กับสื่อไม่ใช่ว่าผมกลัวสื่อหรือว่าสัมภาษณ์ไม่ได้แต่เป็นเพราะว่าพวกพี่ชอบบิดเบือนคำพูดผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามา ทำข้อตกลงกันดีกว่าถ้าผมตอบคำถามพวกพี่หลังจากนี้นะครับผมขอให้ช่วยสื่อสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนสักประมาณ2เรื่องต่อหลังจากนี้ด้วยได้ไหม โอเคงั้นมาจะถามอะไรถามมา
หมายเรียกกกตได้รับหรือยังคะแล้วจะไปชี้แจง
รับแล้วครับเซ็นรับให้หัวหน้ากับผู้ใหญ่ด้วยครับ
ไปชี้แจงด้วยตัวเองไหมคะ
อันนี้ปล่อยไปตามกระบวนการของทางกฎหมายนะครับแต่ว่าไป แล้วก็ครับถามต่อเลยฮะ
เบื้องต้นในข้อกล่าวหาที่เขาส่งมาให้อะค่ะมีการระบุข้อกล่าวหาหรือพฤติการของเรายังไงบ้าง
อันนี้ผมอยากให้ฝ่ายกฎหมายเป็นคนชี้แจงนะครับแต่เท่าที่ผมดูแล้วก็ดูของทุกคนที่ถูกกล่าวเลยมันเป็นการเหมือน copy paste ครับมันดูไม่ค่อยเจาะจงหรือเป็นไปตามคำกล่าวหาปกติของคดีสักเท่าไหร่เจตนาก็ค่อนข้างชัดเจนจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผม ไม่ออกมาพูดอะไรเลยเพราะอะไรเพราะว่า ตั้งแต่หลายๆคนที่เห็นออกมาผมขออภัยด้วยผมจำชื่อพี่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ แค่เรื่องบอกว่าอะไรเงิน400ล้าน ผมชี้แจงบัญชีทรัพย์สินก็ไม่ถึงแล้วครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสวเดี๋ยว ในช่วงกระบวนการเนี่ยผมจำได้เลยว่าตอน ที่ ช่วงที่มีการเลือกตั้งอะครับช่วงนั้นอะผมไม่ได้อยู่ในประเทศด้วยซ้ำครับ ผมอยู่กับกรรมาธิการที่เอสโตเนียไปดูเรื่องของการศึกษาในเรื่อง One ID ที่เขาใช้เป็นระบบเทคโนโลยี Digitalize ทั้งรัฐบาลแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของใช้ระบบทุกอย่างนะครับผ่าน ID เดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความ ไม่จริงเยอะ แต่ว่าผมอยากให้มันเป็นไปตามกระบวนการแล้วกันครับเพราะว่าผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้น ขอฝากข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
เบื้องต้นได้คุยกับท่านเนวินหรือยังคะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่เหมือนมีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันนะคะว่าคุณเนวินก็โดน
เรื่องอะไรฮะ
ก็โดนเรียก
เรียก
ไม่มีอะไรต้องคุยเลยครับอย่างที่บอกผมไม่ได้มีส่วนร่วมแน่ๆนะครับที่ส่งผลให้การเลือกตั้งสวออกมาเป็นแบบไหนแล้วผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเรา อยู่ใน สังคมแบบไหนเนาะคือ เวลาทุกวันนี้ครับเอาตรงๆนะฮะพวกผมก็ทำเต็มที่อย่างสุดความสามารถนะครับแล้วผมมั่นใจในกรรมการบริหารของผม หัวหน้าก็ได้ประกาศไปแล้วอย่างเป็นทางการว่าอยากให้มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ผมเองก็มีส่วนสำคัญในการที่ให้การประกาศนั้นออกมา ฉะนั้นเนี่ยแม้ใครจะไปทำอะไรเข้าใจว่ามันเป็นเรื่อง ของส่วนตัวเราทำไม่ได้ แต่จุดยืนของผมชัดเจน ผมเป็นคนที่ ไม่เคยทำอะไรนอกเหนือกฎหมายนะครับ ผมเป็นคนที่เคยใช้สิทธิพิเศษอย่างเดียว คือตอนผมไปเป็นทหารเนี่ยผมขอไปอยู่ชายแดนทุกที่ขออยู่ต่อเพราะถ้า6 เดือนไม่ได้ไปชายแดน ผมบวชเกือบไม่สึกนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ทำทุกอย่างที่ผมทำได้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน แม้กระทั่งในสถานการณ์ที่โดนบิดเบือน โดนคนโจมตี แต่สถานการณ์บ้านเราตอนนี้วิกฤตจริง ๆนะครับ เศรษฐกิจยังไงก็จะแย่ลงเพราะสถานการณ์โลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามทั่วโลก พี่น้องประชาชนจะรับผลกระทบ วันนี้ผมคิดว่ามันมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า ที่พวกเราทุกคนควรจะช่วยกันนำเสนอ งั้นขอพูดนะ อันนี้อย่าโกรธผมนะ คือก่อนอื่นผมต้องขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่ผ่านมาถึงแม้จะบิดเบือนข้อมูลที่ผมสื่อสารเยอะ แต่ผมเห็นทุกสำนักข่าวตั้งแต่ผมอภิปรายเนี่ย นำเสนอเรื่องของภัยธรรมชาติมากขึ้น ศึกษาเรื่องของสถานการณ์โลกมากขึ้น ทั้งเรื่องของสงคราม ทั้งเรื่องของอะไรต่างๆนานา อันนั้นเนี่ยไม่ว่าพี่จะรักผมเกลียดผม หรือว่าอยากจะสร้างประเด็นอะไร แต่ข้อมูลเหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกคนจริง ๆทำให้เขาได้ตื่นตัว เพราะฉะนั้นขอบคุณมาก สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงพี่ๆครับ ผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าพวกพี่รู้ตัวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมว่า สื่อมวลชนเนี่ย มีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางของประเทศสำคัญไม่น้อยกว่ารัฐบาล สิ่งที่พี่ๆสื่อสารไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่แค่เพียงเยาวชนนะครับ แต่ว่าคนในทุกๆเพศทุกๆวัย ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสติปัญญา แต่เขาไม่มีเวลาที่จะนั่งมาหาข้อมูลให้ครบรอบด้าน หากพี่สื่อสารในสิ่งที่ยุแยงสร้างความแตกแยก สังคมเราก็จะไปในทิศทางนั้น และในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังจะต้องเผชิญเนี่ย มันต้องสามัคคีกัน ไม่งั้นหนัก เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเท่านี้แหละครับ มาช่วยกันหน่อยนะจ๊ะ ผมจะทำให้เต็มที่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ